กิจกรรมที่ 3 ของเดือนมีนาคมที่ออกมาช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาถึงวันที่ 4 เมษายน Ultimate Winter Rota Matthews ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand Don't come where you go last night I love เมืองไทย I like พัดพงนี่เอาละครับวันนี้เราเป็นกิจกรรมใหม่เราเติมไปที่ 10,000 บาทนั่นเองฮะ โรธามาติอุก็เรียกได้ว่าเราก็ยังคงความเกลือมานานมากๆ หลังจากที่เราเปิดได้เชฟเชนโก้ LN เมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้ว 5 เดือนที่แล้วเนี่ยคือนานมากๆ ซึ่งกิจนี้เนี่ยเราขอกลับมาทวงความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
อีกครั้งดีกว่าครับใช้ว่ากลับมาทวงความยิ่งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเติมครบ 10,000 เนี่ยมันจะเป็นกล่องโรธามาติอุ Super Box ซึ่งเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าด้านในเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็แต่ว่าข้อดีคือมันเป็นการ์ดการันตีบวก8ที่เป็นปีใหม่มากๆเลยนั่นเองนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Epic กับ Legend เราก็เลือก Legend ไปเลยฮะไปครับผม100 ครั้งนี่ดูซิว่าจะได้อะไร ก็คืออันเนี้ยเราก็จะมาสุ่มด้านล่างได้นะสำหรับถ้วยนี้นะปึ๊บครั้งที่2ครับผมครั้งที่3แต่กิจนี้น่าจะเงินเยอะนะนี่รอครั้งสุดท้ายครับที่ฉันจะได้เจอเธอสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับแล้วก็อาริกาโตะด้วยครับผมเย้งชาอาริกาโต อะไรครับรอดูซิว่าครั้งสุดท้ายจะได้เป็นอะไรนะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอเรื่องในวันนั้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนี่ แค่ฮิปฮอปแรปเปอร์นะฮิปฮอปแรปเปอร์นะลองดูซิว่าเราจะได้อะไรกับกิจกรรมนี้น่าจะครบแล้วนะเดี๋ยวขอดูโอเค 10,000เรารับไปเลยครับซึ่งกล่องอันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นอะไรคือเราต้องลุ้นกล่อง super box นี้ด้วยแต่ว่า5+8ค่อนข้างได้ของดีมากๆเลยนะเอาละนี่เลยเอาล่ะเดี๋ยวเราตอนนี้เราได้มา181ตัวเราก็น่าจะมีชื่ออันนี้อันดับที่6ด้วยนี่ของจริงของจริงโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างกับกิจกรรม Ultimate Winter Rota Mateus ครับ
ID เกม by แอดโอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
โอเคเราไปดูกันที่เงินก่อนครับโอ้โหแต่เงินกิจนี้นี่น่าจะได้เยอะอยู่ประมาณนึงนะเรามี 150,000นะเดี๋ยวเราดูดิว่าเงินเราได้เท่าไหร่ อู้ ได้มา 260,000นะโอ้โห 10,000ได้ 260,000นี้ก็เรียกได้ว่าของจริงนะครับ เปิดต่ออ่ะเปิดอ๋อ โอ้โหมีถึง10ดาวเลยเนี่ยลองดูดิ special code ผู้รักษาประตูครับผม ฝนชำระล้างเกลือเข้าไปหน่อยแล้วกันครับเปิบเติบเติบเติบเอาละครับ top 123 UCL มา การันตี walkout อยู่แล้วใบนี้ ยูดเบลลิงแฮมครับผมอังกฤษครับผมอังกฤษเยอรมนีกองหน้า อันโอ้ย ผู้ใดอะไรนี่ผู้ใด ฟุกุโอกะดิ ฟุกุโอกะนี่ครับเอาล่ะเราลุยต่อก่อนโอ้โหเน็ตหลุดเมื่อกี้ทำเราเอาอาการเหวอเหมือนกันนะแทนที่กำลังจะแบบ flow เลยเมื่อกี้เนี่ย มาลองเปิดใบนี้ก่อนอันนี้คือน่าจะ walk out แหละใบเนี้ยน่าจะนะเป็น24 TY ครับ ปืบสเปนครับก็สเปนแบ็คขวาครับผมคาบาฮาวแน่นอนตัวนี้ เจสฮะโอ้โหเจซุนนาบานี่ติด22 23โอ้โห ขนาดแก่แล้วนะแต่ยังติดแบบแทบจะทุกปีเลยอ่ะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้เลย เอาละเราใบนี้ก่อนละกัน3ใบครับผม3ใบหัวริมหัวแหลมครับผม22 HR BTB Cap EBS E21 ครับใบนี้ เป็น BTB ครับอิตาลีแบ็ค อิตาลีแบ็คซ้ายนี่รู้เรื่องเอ้ยปีโร่ปะเนี่ยสตูราโร่อ่ะโลโลเหมือนกันเลยครับแหมสตูราโร่ครับใบที่2ครับสตูราโร่ ใบที่2ครับ E21 ครับ เวลครับปีกซ้ายแดเนียลเจมส์ครับผมเวลแดเนียลเจมส์มีตัวเดียวเลยฮะ โอเคครับแดเนียลเจมส์ ก็ได้อยู่ครับใบนี้คือเกินหลักหมื่นล้านนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับผมเพราะว่ามันอาจจะแบบได้ของดีค่อนข้างยากหน่อยสามใบเห็นไหมมันใบนี้ไม่ walk out เลยเนี่ยมาเฮอร์ ไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะมาเฮอร์เพื่อน เอาละต่อไปเป็นการ์ด98นี้แล้วกันครับแต่ว่าลุ้น3-8แต่ว่าปีดีหลายปีเหมือนกันนะ ไปครับแล้วกันใบนี้ ปืบ LN นั่นน่ะ LN โอ้ได้เป็นใครเนาะนี่โอ้โหมิเกลเอเซียง ได้เป็นเอเซียงเท่านั้นนะบวก4อ่ะโอ้โหน้อยจัดเลยเนี่ยเอาละต่อไปใบนี้กันละกันครับ3-8แต่พลาดตรงมาใส่ PFA เข้ามานี่แหละไม่รู้ว่าใส่มาทำไมก่อนล่ะครับผมปืบอ่ะ FA มาคือมันไม่มีอะไรมันต้องลุ้นแล้วอะดิกลางลูกเยอรมันนะผมไม่ต้องลุ้นหรอกครับใบนี้เป็นมาริโอกอเซ่ครับกลางลูกเยอรมันครับอดีตตัวเทพของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ แล้วมันเป็น FA เฉยแล้วอ้าวเหลือการ์ดแค่นี้แล้วนะเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดใบนี้กันละกันครับใบนี้เนี่ยคือลุ้น3-8ครับใบนี้แต่มันมีสปอตไลท์มาด้วยอะดีประเด็นน่ะ โอ้โหแล้วสปอตไลท์มาจริงครับ แล้วสปอตไลท์มาจริงอังกฤษครับประตูโอ้โหแรมสเดลครับผม แรมสเดลบวก8ไหมเนี่ย บวก8โอเคค่อยชั่วหน่อยครับอีกใบครับมา Homegrown bro ปืบ LN ครับผมโอ้โห LN ได้ปีดีโอ้โหแล้วเป็นซานเชสด้วย โอ้โหแล้วเป็นซานเชสด้วยครับโอ้โหถ้าบวก8นี่คือแพงจัดๆเลยนะฮูโก้ซานเชสอ่ะ โอ้ยต่อไปเราเป็น ใบนี้ก่อนละกันครับใบนี้ก่อนละกัน2ใบก็แต่มันมีสปอตไลท์มาอย่างเงี้ยสปอตไลท์ LN มาดริดเงี้ยผมมา จัดไปกล่อมกล่อมโอ้แล้วสปอตไลท์มาอีกแล้วสปอตไลท์อีกแล้วโอ้ย สปอตไลท์แล้วเป็น RTN ครับโอ้โห มิรันดาครับใครวะเนี่ยโอ้โหเราจะคุ้มมะเนี่ยใบเนี้ยถ้าออกสปอตไลท์คือเราจบเลยนะใบเนี้ยออกสปอตไลท์คือจบเลยนะ
We go crazy like Rambo.
โอ้โห ออกสปอตไลท์อีกแล้วฝรั่งเศสกองหลังครับ คารูลูไปไหม คารูลูครับโอ้โหแล้วออกสปอตไลท์อ่ะ เอาเราเลยอยู่2ใบสุดท้ายแล้วนะ หัวริมหัวแหลมแล้วนะครับ โอ้โหสปอตไลท์อีกไหมเนี่ยเอาสปอตไลท์อีกไหมเนี่ย โอ้10,000หมดเลยนะนี่ปื๊บโอ้แล้วสปอตไลท์มาอีกแล้วโอ้โห มันมีแต่สปอตไลท์เหรอถามจริงปีเนี้ย โอ้โห โอ้โหพูดไม่ออกเลยครับ ใบนี้แหละไม่ต้องมีสปอตไลท์ครับโอ้โหแล้วเราเปิดได้แต่สปอตไลท์เลย10,000อะ ไปครับใบนี้ โอ้โหสปอตไลท์มาคือจบเลยครับชีวิตนี้ที่เราทำมาจบเลยอะสปอตไลท์อะ ใบนี้ครับปื๊บ RTN อีกแล้วครับ เป็นใครเนาะนี่โอ้โหสเปนโอ้โหสเปนกองหน้าเฮ้ยต่อเลสไหมเนี่ย ต่อเลสไหมเนี่ย ต่อ โอ้โห เซกิโอลีออนนะครับโอ้โห โอ้โห10,000เจ๊งอีกแล้วสปอตไลท์ออกโคตรบ่อยเลย โอ้ ดูว่าเราได้อะไรครับดูครับ 200,000 300,000 400,000ได้ประมาณ500,000 ล้านเอาอีกแล้วครับผู้ชมครับโอ้โหความเกลือ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยแล้วกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ